พอโรคนี้นะคะมักจะพบในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่เริ่มมีประจำเดือนไปสักประมาณสามปีห้าปีสิบปีแล้วก็เริ่มตรวจเจอว่ามีเนื้องอกมดลูกเกิดขึ้นและอีกสัญญาณหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะของโรคนี้นะคะก็คือประจำเดือน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ โรคเนื้องอกมดลูกนะคะเป็นโรคยอดฮิตอีกโรคหนึ่งเลยนะคะในผู้หญิงค่ะร้อยละยี่สิบห้าของผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะคะพบว่าเป็นโรคเนื้องอกมดลูกค่ะและยังพบอีกนะคะว่าหนึ่งในสามของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ก็คือผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนนะคะสามารถพบเนื้องอกได้นะคะในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของมดลูกค่ะแต่ที่น่ากังวลนะคะก็คือว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและบางคนเป็นโรคนี้แล้วแต่ก็ยังไม่รู้ตัวค่ะเนื่องจากโรคนี้นะคะมักไม่ค่อยมีอาการแสดงที่ชัดเจนส่วนใหญ่แล้วนะคะการตรวจพบโรคนี้ก็มักจะรู้โดยบังเอิญค่ะเมื่อมาตรวจสุขภาพกับแพทย์หรือมาหาหมอด้วยโรคอื่นๆแต่บังเอิญว่าไปตรวจเจอโรคนี้ค่ะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เรามาฟังกันนะคะว่าอาการหรือว่าสัญญาณอะไรบ้างนะคะที่บ่งบอกว่าเราอาจจะกำลังมีเนื้องอกอยู่ในมดลูกเพราะโรคนี้เป็นกันมากแต่ไม่ค่อยรู้ตัวค่ะเนื้องอกมดลูกมีกี่ประเภทเนื้องอกมดลูกนะคะหรือ myoma uteri หรือ uterine fibroid มีทั้งชนิดที่เป็นเนื้องอกธรรมดาและชนิดที่เป็นก้อนมะเร็งแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเนื้องอกในมดลูกนะคะมักจะเกิดจากกล้ามเนื้อของมดลูกแล้วก็เป็นก้อนเนื้อชนิดธรรมดาซึ่งก็มีเนื้องอกด้วยกันสองแบบใหญ่ๆนะคะหนึ่งก็คือก้อนเนื้อนั้นนะคะเกิดจากกล้ามเนื้อของมดลูกเองหรือเกิดจากมีเนื้ออย่างอื่นนะคะแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อของมดลูกสองนะคะอาจจะเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกที่เจริญผิดที่แล้วไปเจริญอยู่ที่กล้ามเนื้อของมดลูกอาจจะมีทั้งกรณีที่หนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยหรืออาจจะเกิดจากการที่หลายๆก้อนเล็กๆนะคะไปอยู่รวมกันเกาะกลุ่มกันแล้วก็กลายเป็นก้อนใหญ่สาเหตุที่ทำให้เกิดเนื้องอกในมดลูกในปัจจุบันนะคะทางการแพทย์ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแล้วก็สาเหตุไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อโรคใดๆนะคะแต่ปัจจัยหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุก็คือกรรมพันธุ์และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือพบว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะซึ่งก็มีเหตุผลนะคะที่เขาเชื่อว่าอาจจะเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนในรังไข่ก็เพราะว่าโรคนี้นะคะมักพบในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีประจำเดือนยังมีการตกไข่ยังมีการสร้างฮอร์โมนและเนื้องอกนี้นะคะก็มักจะฝ่อแล้วก็เล็กลงเมื่อผู้หญิงนะคะเข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือนพอโรคนี้นะคะมักจะพบในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่เริ่มมีประจำเดือนไปสักประมาณสามปีห้าปีสิบปีแล้วก็เริ่มตรวจเจอว่ามีเนื้องอกมดลูกเกิดขึ้นและอีกสัญญาณหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะของโรคนี้นะคะก็คือประจำเดือนค่ะการที่ประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะเป็นสัญญาณหนึ่งของโรคเนื้องอกมดลูกค่ะอาการประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะคืออาการบ่งชี้นะคะหรือว่าสัญญาณเตือนเนื้องอกในมดลูกค่ะเพราะว่าเนื้องอกมดลูกนะคะอาจจะทำให้ประจำเดือนมามากแล้วก็นานขึ้นมีลิ่มเลือดหรือเป็นก้อนเลือดปนออกมา อาจจะมีอาการปวดท้องน้อยที่เพิ่มมากขึ้น หรือไม่ปวดเลยก็ได้ค่ะ หรือในบางกรณีนะคะ มีอาการปวดท้องน้อยคล้ายเหมือนมีประจำเดือน แต่ไม่ได้มีประจำเดือนค่ะ อาการอะไรบ้างที่อาจแสดงว่าเป็นเนื้องอกมดลูก อาการของโรคเนื้องอกในมดลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ ในผู้ป่วยบางรายที่เป็นโรคนี้นะคะ อาจจะไม่มีอาการแสดงอะไรเลย แต่เมื่อตรวจภายในนะคะ หรือว่าอัลตราซาวด์นะคะ กลับพบเนื้องอก และนอกจากอาการประจำเดือนมามากผิดปกติ ตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมีอาการอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นสัญญาณบอกว่าอาจจะมีเนื้องอกในมดลูก แล้วก็เป็นอาการที่พบได้บ่อยค่ะหนึ่งก็คือมีอาการปวดท้องน้อย ก็มักจะมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของเนื้องอกค่ะ เช่น เนื้องอกมีขนาดใหญ่ขึ้น จนเลือดไปเลี้ยงเนื้องอกไม่พอ ทำให้เนื้องอกขาดเลือด หรือปวดท้องน้อยเพราะเนื้องอกไปกดเบียดอวัยวะอื่นๆนะคะ จนทำให้เกิดอาการปวดแบบหน่วงๆ เหมือนมีก้อนหนักๆในท้อง สองนะคะ มีอาการปัสสาวะบ่อย เนื่องจากเนื้องอกในมดลูกนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ ทำให้ความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลง แล้วก็ทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อย สามนะคะ มีอาการท้องผูกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าก้อนเนื้องอกนะคะ ไปกดเบียดลำไส้นะคะ ไปกดทับลำไส้ใหญ่ในส่วนที่อาจจะต่อกับทวารหนัก จึงทำให้มีการขับถ่ายอุจจาระลำบาก มีอาการท้องผูก สี่นะคะ มีอาการปวดท้องขณะมีเพศสัมพันธ์ ห้าค่ะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายหกนะคะ คลำเจอก้อนบริเวณท้องน้อย และเจ็ดค่ะ การมีบุตรยากและแท้งบุตร ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็มักจะตรวจพบเมื่อผู้ป่วยนะคะ ไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านการมีบุตรยาก เนื่องจากพยายามมาหลายครั้งหลายปี แล้วก็ไม่ตั้งครรภ์สักทีนะคะ พอไปตรวจกับทางคุณหมอเฉพาะทางด้านภาวะมีบุตรยาก แล้วก็ทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด อาจจะมีการอัลตราซาวด์แล้วก็ไปเจอนะคะ ว่ามีก้อนอยู่ในมดลูก ซึ่งมักจะเป็นลักษณะก้อนเล็กๆค่ะ ไม่มีอาการอะไรนะคะ บางทีก็อาจจะมีก้อนแค่ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรอยู่ในโพรงมดลูก และก้อนนี้นะคะ ก็จะไปขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อนในโพรงมดลูก จึงทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก การรักษาโรคเนื้องอกในมดลูก การรักษานะคะก็คือการผ่าตัดค่ะ การผ่าตัดก็จะมีสองวิธีนะคะในปัจจุบัน ก็คือการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะคะ กับสองนะคะ ก็คือการผ่าตัดแบบส่องกล้องค่ะการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะคะ ก็เหมือนกับการคลอดลูกค่ะ ก็คือผ่าตัดผ่านเข้าไปในกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วก็กล้ามเนื้อของมดลูกนะคะ เพื่อเอาก้อนเนื้องอกนั้นออก วิธีการผ่าตัดก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่า คนไข้เสียเลือดมากกว่า ใช้เวลาพักฟื้นค่อนข้างนานกว่าค่ะ ส่วนการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะคะ ก็คือแผลจะมีขนาดเล็กค่ะ ไม่ต้องผ่าเปิดหน้าท้องนะคะแล้วก็เสียเลือดน้อย ผู้ป่วยเจ็บน้อยกว่า แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นน้อยกว่าค่ะ โรคเนื้องอกในมดลูกนะคะ เป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ ในผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีประจำเดือนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าอาการก็ไม่ชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ควรจะหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะ พอเมื่อเราพบโรคตั้งแต่เนิ่นๆ ขนาดเนื้องอกยังเล็กอยู่นะคะ การรักษาก็จะมีภาวะแทรกซ้อนน้อยกว่าค่ะ รักษาง่ายกว่านะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหากว่า มีเนื้องอกในมดลูกเกิดขึ้นเนี่ยยังสามารถตั้งครรภ์ได้อยู่ไหม เรามาฟังกันในคลิปหน้านะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ